เคปนี้พวกเราจะมาเป็นช่างตัดผมสุดหล่อเท่
นี่นายตัดทรงอะไรเนี่ย
การตัดผมของพวกเราจะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลย
พวกนายเคยไปตัดผมและไม่ได้ทรงผมที่ตัวเองต้องการไหมวะ
เฮ้ยสีจะเกิบ
เอ้ยสิเจ้ากบ
บางครั้งบอกช่างไปว่าเอาออกนิดนึงแต่สิ่งที่ได้คือมันเหลือนิดนึง
เฮ้ย
อย่างนี้มันถูกต้องเลยเนี่ยเฮ้
ไม่ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้วเว้ยทรงผมเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้คนเราหล่อเท่เลยนะ
เอ
เออ
อ
เวลาฉันมีผมเท่ๆเนี่ยก็ทำให้ฉันมั่นใจขึ้นมากกว่าเดิมด้วย
แต่ว่าตอนนี้คือเราหัวล้านกันหมดนะสิ่งที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจจะเข้าร้านเราก็คือคนตัดผมต้องมีทรงผมที่เท่ๆก่อนเว้ยเดี๋ยวเราจะมาตัดผมให้กันเองนะแล้วมาดูซิว่าทรงผมของช่างน่าจะเท่แค่ไหนโอเคไหม
โอเค
โอเค รถตัดผมเคลื่อนที่อย่างเท่เลย
เดี๋ยวเอาเป็นว่าพวกเราสามคนใครจะเป็นคนโดนตัดคนแรกฮะไอ้เล่นนายอยากโดนตัดคนแรกไหม
เออฉันขอโดนตัดก่อนละกันนะถ้างั้นเอาฝากด้วยนะจะเกิบ
ถามไม่แน่ก่อนว่านายอยากได้ทรงผมแนวไหนฮะแบบฝรั่งหรือว่าแบบเกาหลีหรือแบบญี่ปุ่นได้หมดเลยเว้ย
เออเอาเป็นฝรั่งละกันฝรั่ง
โอ้โหฝรั่งนี่ได้เลยแม่
ถ้าอย่างนั้นฉันแนะนำทรงพี่ดอมเลยเจ้าก็
โอ้โห
ว้าย
โอเคเสร็จแล้วครับโซบิดอม
ว้าย
แม่ถ้าเกิดว่าเป็นทรงฝรั่งแล้วเป็นทรงแบบว่าเท่ๆปัดเสยขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะปลูกผมให้นายก่อนขั้นแรกนะ
โอ้
<laughs>
เออปลูกผมไปเลยปลูกผมไปเลย
นี่ผมไม่เนี่ยนึกว่าก้อนสาหร่ายอ่ะ
เอ้ยอย่าบังดิฉลามเฮ้ย
ว้ายอย่าเหยียบดิโอ้โห
เอ้ยขอโทษว่าจะขึ้นมานวดผมซะหน่อยเห็นมันหยองนะ
เดี๋ยวหลังจากนั้นคือด้านข้างเนี่ยเอาแบบยาวไหมเลี่ยนฮะผมอ่ะ
เฮ้ยเอาให้เต็มเลยจะเกิบโอ้เนี่ยแหละจะเกิบประมาณนี้เลย
นายมีสีที่อยากได้กับผมนี่ไหมวะอยากได้สีอะไรแบบทรงฝรั่งไง
เออถ้าฝรั่งก็ต้องผมสีน้ำตาล
โอ้น้ำตาลใช่ไหมสวยๆเลยใช่ไหม
อ๋อ ให้ขอสวยๆเลย
ฉันมาเอาสีทองดีกว่าน่าจะเหมาะกว่านะเว้ย
ไม่เป็นไรฉลามไม่เล่นเขาอยากได้สีนี้ให้เขาสีเนี่ยเลยเว้ยสีมนุษย์จีเลยไง
ไม่ใครอุจิใส่หัวฉันเนี่ย
<laughs> เอ้ยแล้วถ้าเกิดว่ามีผมหล่นใส่เสื้อนายนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเว้ยเดี๋ยวมันก็หลุดออกนะเว้ย
ไม่ตัดออกแล้ว
เก็บเอาไว้นะเป็นที่ระทึก
โอ้โหไม่ต้องก็ได้จะเกิบ
เดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะมาทำการตัดซอยเพื่อให้มันดูเรียบร้อยกว่านี้นะทุกคนแหมเริ่มตัดด้านข้างออกนิดนึง
โอ้ตัดน้อยๆนะจะกบตัดน้อยๆอย่าตัดเยอะอ๋อแหวง
นี่
หลังโผล่
เอ
ไป
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคตัดออกประมาณนี้แล้วก็ด้านบนเดี๋ยวจะออกนิดนึงแล้วกันเล็มๆหน่อย
นี่เล็มของนายไงเนี่ย
นี่มันทรงผมลวงชัดๆเลย
เออหายไปครึ่งซีกเลย
ไอ้เล่นเสร็จแล้วทรงผมสำหรับนายนี่ออกมาดูสีหล่อขึ้นเยอะเลยดูดี
โอ้ยฉันว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะดูดีดูเป็นผู้เป็นคน
เออนี่แหละลูกค้าที่เข้ามาร้านเราเจอคนตัดหล่อขนาดนี้
โอ้
อะไรมาเดี๋ยวต่อไปฉันเป็นคนโดนตัดและกันใครตัดฉันฉลามตัดฉันละกันนะ
ฉันจะเอาให้นายเนี่ยหัวเฟี้ยวที่สุดในโลกเลยโว้ย
โอ้ใช้คำว่าหัวเฟี้ยวอย่างนั้นเหรอ
ไอ้นี่แปะข้างหน้าเลย
เย้ นายจะมาปลูกหนวดบนหน้าฉันทำไมนี่
เอาไปพร้อมกับเลี้ยงนกเจ้ากบ
โอ้โหเดี๋ยวคนไม่ใช่รังนก
โอ้เต็มหน้าแล้ว
ชอบว่านายสับสนระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนะเนี่ยมาไว้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว กุมารทองอะเนี่ย
โอ้ย
ทรงเนี่ยแหละสุดยอดแน่เล
ว่าทรงอะไร
ย
โอ้ยฉันเดินไปแล้วหัวจะติดเพดานไหมนี่
โอ้ยเท่อยู่เท่อยู่
นี่เท่เหรอเนี่ย
<laughs> ถ้าเอาตรงหน้านายออกได้มันก็เท่อยู่นะจะเกิบ
เออบอกเธอฉลามตรงหน้าฉันเนี่ยมองไม่เห็นทางไงฉันไม่ใช่ผู้ชายที่ดีนะเว้ย
เอาก็ได้ก็ได้
เออเนี่ยหล่อขึ้นเยอะ
เออ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนทรงพระพุทธเจ้าเลย
เออแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบว่าเป็นข้อๆแบบนี้
<laughs> ทำอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ยทุกคนดูด
ไปตัดดีๆดิฉลาม
ิ
เอ้ยอย่าพูดมากเชื่อใจช่างสิ ต่อไปก็ระบายสีแล้วอ่ะ
เขาเรียกว่าย้อมผมไม่ใช่ระบายสี
ไล่แบบลำดับชั้นเลย
เออเขียวเข้มเขียวอ่อนจัดไปเลย
โอ้มีการไล่สี
ตั้งชื่อว่าทรงบล็อกโคลี่แล้วกัน
โอ้ยเหมือนเลยเออเหมือนผักอยู่บนหัวอะไรเงี้ย
เรียบร้อยแล้วทรงนี้สาวเห็นและกรี๊ดแน่นอนเจ้าก็
โอเคและนี่คือทรงผมที่ฉลามตัดให้ผมซึ่งไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะชอบไหมนะคนแบบนี้
ช่างตัดผมตัดทรงผมบล็อกโคลี่
เออไม่เล่นนะเตรียมโชว์ฝีมือของนายได้แล้วว่าตัดผมให้ฉลามเลย
เอาทรงแบบว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับช่าง
ได้เลย
โอ้โหล่องแคบมาละกา
ทรงอะไรเนี่ย
อ้าวนายไม่รู้จักขุนช้างขุนแผนหรอ
เฮ้ยเออ
นี่ทรงสมัยพระเจ้าหาวะเนี่ยไอเอ๊ะอ้าว
อ้าว
โอ้ยขอโทษขอโทษฉันตัดเยอะไปหน่อย
มือหนักนะนายเนี่ยเอเลี่ยนนะ
โอ้ยฉันขอโทษฉันลงน้ำหนักไม่ถูกเลย
ช่างเรียนช่างเรียนผมขอเติมหนวดด้วยนะ
อ่าได้เลยได้เลยอ่าเติมคิ้วไปก่อนเอา
โอ้คิ้วบางก็ต้องเติมไปหน่อยสินะเอ้ยมีเคราไหมอยากมีเคราไหมเคราแบบซันตาคลอสเนี่ย
เออต้องการเปล่า
เออ ไอ้จัดมาเล
เอ
ย
เออ
อ
อ๋อคุณลูกค้าคุณสกปรกมากเลย
และสรุปอันนี้มันจะเป็นทรงอะไรล่ะเนี่ย
ตามใจช่างแน่
ชาวบ้านคนตัดก็จะคิดไม่ออกว่าจะตัดทรงอะไรตอนนี้
ทำไมฉันปลูกผมไม่ได้แล้ว
อ้าวเดี๋ยวทำไม แล้วดูลูกค้าเราก็คือเดินอยู่กับที่เลยเนี่ยฉลามเราออกมาดูซิมันอาจจะค้างด้วย <laughs> และนี่ก็คือเมื่อคุณไปตัดผมแล้วไฟดับนะครับผม
ช่วยตัดต่อด้วยครับช่าง ฉันอยากได้สีแบบว่าแจ๊ดแจ๊ดเลยอ่ะแบบว่าสีแดงสีส้มอะไรแบบเนี้ย
อ่าโอเคได้เลยจะแจ๊ด
ไอ้นี่ฉันคือตัวอะไรเนี่ย
ใส่ต่อไม่ได้แล้วอ่ะปูไม่ได้แล้ว
เออได้งั้นเราแค่นี้แหละฮะเดี๋ยวเราไปตัดผมลูกค้าคนอื่นมาดีกว่าไป
ฉันขอไล่เอเลี่ยนออก
เออ
ถ้างั้นจะขอรับลูกค้าคนนี้ละกันนะต้องการส่งอะไรครับคุณลูกค้า
อะไรเขาบอกว่าคัดอัพเบลคืออะไรอะทรงผมหัวล้านเหรือ
จะให้ตัดให้หมดเลยอ่ะ
เออเขาอยากโกนก็ได้
เดี๋ยวผมจะสร้างแบบว่ามีสไตล์ให้แล้วกันนะครับ
หัวล้านแต่ก็มีสไตล์ใช่ไหม
สไตล์แบบหย่อมๆ
โอ้โห
อ่ เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้า
อ่านี่เสร็จแล้วเหรอ
ย้อมสีม่วงให้ด้วย
โอ้โหแถมลูกค้าครับอยากตัดทรงอะไรเขาบอกว่าคันเมียเบรดคืออะไรอ่ะทุกคนอ๋อทุกคนผมลองไปแปลดูแล้วเขาบอกว่าเขาต้องการผมเปียนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการตัดหัวล้านก่อนแล้วค่อยทำผมเปียแล้วกันนะไงเจิบเจิบเจิบแรปเปอร์คนนี้บอกเลยว่าเท่แน่นอนผมนี่เรียนจบการตัดผมมาจากอเมริกาเลยนะ แอล เอ แอล เอ เลย
โอ้โห สุดยอดไปเลย
เออ
ดูทรงผมฉันสิทรงผมมงกุฎน่ะ
ฉันละสงสารลูกค้านายจริงๆนายย้อมสีเลยโอ้โคตรหล่อเลยอ่ะของฉันแน่
โอ้โห เหมือนแรปเปอร์จริงด้วยอ่ะ
เอออย่างเฟี้ยว
ก็เสร็จแล้วฉลามจะมาเอาหน้าฉันเห็นที่ฉันฮาว่ะ
เจ้ากบจะขอเป็นลูกค้าในด้วยได้ไหมอ่ะช่วยแก้ทรงให้หน่อยดิ
โอเคได้เลยครับนี่คุณไปตัดผมกับใครมาครับเนี่ย
ช่างที่ไหนก็ไม่รู้มาตัดหัวผมอ่ะไม่มีฝีมือเลยอ่ะ
อ๋อพูดละแคนพูดละแคน
เออลูกค้าฉลามคุณอยากได้ทรงผมอะไรครับผมผมตัดได้ทุกทรง
ผมอยากได้ทรงที่เข้ากับชายหาดน่ะ
โอเคชายหาดอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งถ้าเกิดพูดถึงชายหาดทรงเกาะเลยทรงเกาะเพราะจะมีเกาะอยู่แถวชายหาดไง
ถ้าอย่างนั้นมันกันกระสุนได้หรือเปล่าครับ
มันคนละเกาะนี่คือเกาะกลางทะเล
นี่ทรงเฮดโฟนหรือเปล่าเนี่ย
เออความรู้สึกคือจะเปิดใส่หูฟังตลอดเวลานะ
เอ้ยชายหาดสุดสวย
เออทรงนี้เหมาะกับลูกค้ามากเลยครับ
โอ้ยสวยมากเลยว่าแต่มีแบตเตอรี่ให้ผมยืมหรือเปล่าเนี่ยจะเอามาไถหัวนะ
โอ้
ว้ายตัดให้ฉันบ้างสิจะเกิบ
ย ผมจะทำให้ทรงผมคุณนั้นเป็น Guinness World นะก็คือเป็นทรงผมที่สูงที่สุดในประเทศนะเว้ยอ่ะขั้นแรกคือปลูกไปเรื่อยๆก่อนทุกคนอาจใช้เวลานานนิดหนึ่งโอ้เสียใจด้วยนะคุณเอเลี่ยนนะทรงผมคือสูงได้แค่นี้ว่ะเฮ้ย
อ๋อนึกว่าจะทำได้สูงมากกว่านี้
เออผมก็เสียเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรนะครับถึงจะไม่สูงมากแต่ว่าแข็งแน่นอนเลยหัว
เออจริงอะไรนี่ผมทำสีชมพูเลยสุดยอดเลยไหม
<laughs> อย่างแจ๊ส